คนคะนี่คือนะคะโรสฮิปกัน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันกับครูแอนเนาะแพทย์แผนโบราณจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้นะคะมากับครูแอนนะคะสุขภาพกับความสวยความงามเนาะโอเคนะคะ วันนี้ครูแอนก็นะคะ มายืนอยู่ในสวนเนาะก็มายืนข้างต้นนี่เลยนะคะ ต้นโรสฮิปเนาะวันนี้สำหรับใครนะคะที่รักสุขภาพเนาะรักความสวยความงาม อยากมีสุขภาพดี หรือว่านะคะมีปัญหาสุขภาพนะคะ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ คลิปนี้นะคะครูแอนมีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาแนะนำกับสุดยอดสมุนไพรเนาะพื้นบ้านนะคะเนาะที่โอ้โห เขามีเรียกว่านะคะ คือประโยชน์ของเขานะคะสรรพคุณของเขาคือ ถ้าใครได้รู้แล้วก็คือโอ้โหนะคะ ต้องรีบไปเก็บนะคะ รีบไปสั่งซื้อมาได้แน่นอนเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเรามาฟังกันนะคะทุกคนคะหลายๆคนก็อาจจะรู้จักโรสฮิปมาบ้างแล้วนะคะ
อ่าเนาะ
ส่วน เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะไม่เคยรู้จักนะคะโรสฮิปเนาะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเขาคือกุหลาบไหมเนาะครูต้องบอกว่าโรสฮิปนะคะ มันก็เป็นเหมือนกับกุหลาบพันธุ์หนึ่งแต่ว่าเป็นพันธุ์พิเศษเป็นพันธุ์สำหรับโรสฮิปเลยนะคะโรสฮิปต้นนี้น่าจะอยู่คู่กับคฤหาสน์หลังนี้มาไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะคะ นอกจากต้นนี้ก็ยังมีรอบคฤหาสน์หลังนี้ไปอีกนะคะ ถ้าถามว่าโรสฮิปนะคะ มีประโยชน์ยังไงทำไมจัดเป็นสมุนไพรโอ้โห ทุกคนค่ะโรสฮิปไม่ใช่แค่จัดเป็นยาเป็นสมุนไพรนะคะ ยังเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามีคุณค่านะคะ เป็นเสียที่ เลื่องลือนะคะ ในด้านเกี่ยวกับวงการ cosmetic ความสวยความงามด้วยนะคะ เพราะอะไรนะคะถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ ก็เพราะแบบนี้เลยค่ะโรสฮิปที่เราเห็นนะคะทุกคนค่ะหนึ่งลูกเนี่ยนะ อ้าวน้ำเกี่ยวหนึ่งลูกนะคะ เท่ากับเราทานส้มไปสามผล เพราะว่าวิตามินซีของเขานี่โอ้โห สุดยอดมากนะคะ เพราะแล้วก็นะคะ วิตามินซีเนาะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะทำให้ผิวกระจ่างเนาะใสช่วยลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำฟื้นฟูประสิทธิภาพด้านการสมานแผล เนาะแล้วก็ยังมีวิตามิน เอ นะคะ วิตามิน เอ ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื่นเนาะเนียนนุ่มไม่หยาบกร้านแล้วก็กระชับผิวหนัง นอกจากนั้นยังมีโอเมก้านะคะสามหกเก้าช่วยทำให้ผิวแข็งแรงเปล่งปลั่งอ่อนนุ่ม ผิวพรรณอ่อนเยาว์แล้วก็ดูมีน้ำมีนวลนะคะ อันนี้ก็ คือสรรพคุณย่อๆนะคะของ โรสฮิปเกี่ยวกับด้านความสวยความงามเนาะแล้วก็นะคะมากกว่านั้นอีก <coughs> อีกนะคะอีกในเรื่องของอ่าเกี่ยวกับยาเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะโรสฮิปยังนำไปอยู่ในอาหารเสริมต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็โรสฮิปก็ยังนำไปเป็นชานะแล้วก็ยังไปทำเป็นอ่าเขาเรียกว่าแยมหรือว่าน้ำโรสฮิปโอ้โหสารพัดประโยชน์จริงๆนะคะ เนี่ย เม็ดมันไม่กินนะคะทุกคนค่ะ เขาจะเปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆแต่ว่าอร่อยบอกไม่ถูกนะคะว่ารสชาติเหมือนแบบ พืชผักอะไรที่บ้านเราเนาะอ่ะนะคะ แต่บอกเลยว่าอร่อยมากอืม สรรพคุณของโรสฮิปนะคะก็ เพราะว่าเขามีสารสกัดที่ครบครังนะคะเนาะดังนั้นสรรพคุณของเขาก็คือ ลดไขมันในเส้นเลือด ป้องกันไขมันอุดตัน ลดความดันโลหิต บำรุงโลหิตเนาะบำรุงหัวใจบำรุงประสาทนะคะแล้วก็บำรุงประจำเดือนของสตรีระงับอาการปวด แก้น้ำน้ำเหลืองเสียแก้แสบร้อนตามผิวหนังขับเหงื่อนะคะขับของเสียออกจากร่างกายแก้อาการอักเสบมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะคะ คือนอกจากที่ครูแนะนำไปนะคะประโยชน์ของโรสฮิปยังโอ้โหสารพัดสารเพนะคะในบทความต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะอร่อยด้วยเนาะเป็นได้ทั้งยา สมุนไพรนะคะเป็นได้ทั้งอาหารไปทำแยมเป็นเครื่องดื่มเป็นสารประกอบอยู่ในอาหารเสริมต่างๆเนาะไปทำเป็นชาได้นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับความสวยความงามเนาะนี่ก็คือนะคะประโยชน์ของโรสฮิปนั่นเองนะคะทุกคนค่ะไปเดี๋ยวเราไปเก็บโรสฮิปกับครูแอนกันนะคะเนาะอ่ะโอเคนะคะอ่าคลิปนี้ครูแอนก็มาแนะนำนะคะเจ้าโรสฮิปเนาะอ่าลืมบอกไปนะคะว่าดอกของเขาจะมีแค่กลีบเดียวนะคะอ่าเป็นดอกเล็กๆเนาะแล้วก็ไม่ได้หอมเหมือนดอกกุหลาบธรรมดานะคะเนาะอ่ะโอเคนะคะทุกคนไปแล้วเดี๋ยวครูก็จะไปเก็บโรสฮิปกันนะคะเนาะสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะอยู่โซนยุโรปเนาะก็ไปหาเก็บได้ตามป่าเยอะแยะมากมายนะคะเนาะ หรือว่าใครจะไปปลูกที่บ้านก็ได้นะคะส่วนที่เมืองไทยเราก็อาจจะสั่งซื้อเป็นชาเป็นผลิตภัณฑ์โรสฮิปอย่างเงี้ยได้นะคะไปไปเก็บกันนะคะทุกคนค่ะก่อนจบคลิปนี้ครูแอนก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามครูแอนมานะคะเนาะครูก็จะนำเนาะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพความสวยความงามเนาะต่างๆนะคะมาบอกต่อกับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้ครูแอนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย